สวัสดีครับ พี่เล็กนะครับจาก Lanlalen หลายๆคนนะครับคงเคยได้ยินชื่อจิ๋นซีฮ่องเต้นะครับเขาเป็นคนรวมประเทศจีนเนี่ยเป็นปึกแผ่นนะครับและยังเป็นคนสร้างกำแพงเมืองจีนอีกด้วยนะครับก่อนที่เขาจะตายเนี่ยเขาได้สั่งเสียไว้ว่าถ้าเขาตายแล้วเนี่ยจงสร้างสุสานแล้วก็มีหุ่นกองทัพเนี่ยเพื่อปกป้องเขาในโลกหลังความตายด้วยนะครับเกมเนี่ยเราก็เลยเล่นเป็นคนสร้างนะครับหุ่นปั้นดินเผาเพื่อปกป้องเขานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิว เก้าสิบ วินาทีกันนะครับกับเกม Terracotta Army กัน Terracotta Army เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนหลักๆนะครับซึ่งส่วนแรกที่สำคัญก็คือการสร้างสุสานนั่นเอง ซึ่งจะมีหุ่นอยู่ สอง ประเภท หุ่นนักรบกับหุ่น Specialist ซึ่งหุ่นนักรบเนี่ยก็คือเราจะวาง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 แล้ว ถ้าใครก็ตามที่มีเยอะที่สุดในกลุ่มก้อนนั้นก็จะได้คะแนนไป ส่วน Specialist เนี่ยมันไม่มีของใครเลย เราก็ต้องพยายามไปวางใกล้ๆ หรือใช้ประโยชน์จาก Specialist ให้เยอะที่สุดนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ตรงตามธีมเลย นอกจากนั้นเนี่ยวิธีการเลือกโดยการใช้ action วงวงหมุน สอง วงเนี่ยก็ยังน่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ เวลาเราไปวาง action เนี่ยเราสามารถทำ action จากวงในไปวงนอกได้นะครับ แต่เราสามารถจ่ายเงิน สอง เหรียญเพื่อหมุนวงตัวนี้ได้ ซึ่งวงตรงนี้เป็น rondel นิดนึงทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย action มันไม่นิ่งไม่ตายตัว แล้วก็ข้อดีของเกมเนี่ยสุดๆก็คือที่เก็บของมันเนี่ยค่อนข้างดีใน miniature นะครับทำให้เรา set up ง่ายเก็บง่าย แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อย ตัว action เนี่ยมันทำมาได้อย่างดีเลย ผมว่า streamline แล้วก็เล่นแล้วมีมี interaction สูงอ่าตัวการเล่น Area Majority เนี่ยก็ทำได้ดีนะครับ ก็ไม่ได้แปลกใหม่อะไรแต่ว่า mix กันแล้วอร่อย จุดข้อเสียส่วนหนึ่งอาจจะเป็นที่ตัว miniature เนี่ยมันโค้งๆงอๆนิดหน่อยเลยทำให้ดูรู้สึกคุณภาพมันอาจจะไม่ค่อยดี อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวเกมเนี่ยมันยั่วให้เราเกิด analysis paralysis คิดเยอะแต่ว่ายังไงก็ตามเกมเนี่ยนับว่าเป็นเกมเด่นของ สองพันยี่สิบสอง เลยอีกเกมหนึ่งครับผม